การเมืองเริ่มเปลี่ยนแปลง นายกรัฐมนตรี
เออ
ผมว่าได้ข่าวว่ามีการพยายามจะเปิด
โอเคอันนี้เกิดขึ้นตามข้อเท็จจริงที่จะคลี่คลาย
ผมพูดนี่เพราะมี
มีข่าวนี้
ความพยายามจะเปิดด่าน
โอเค
ซึ่ง ผมมันบอกแล้วผมรับไม่ได้ตรงนี้
อืมอืมอืม
ไม่ใช่มาเปิดเพราะว่า มีปัญหาอะไรกับพวกคุณผมอยากจะไปมีปัญหากับพวกคุณผมมีก่อนหน้านี้แล้วต้องเลิกคิดถึงผลประโยชน์ของพวกคุณคุณก็ได้มากันมากมาย
อืมอืม
เหลือล้น
มากขนาดไหน
กลุ่มนักธุรกิจไทยที่ไปลงทุน ตอนนั้น ผมก็เห็นเขามีไหมก็ยังไม่ค่อยมี
อ๋อตอนนั้น
บอแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงอ่ะ ผมไม่ใช่อยู่หน่วยงานปปงนะไปไล่ยึดตรวจยึดอายัดทรัพย์ผู้คุณนะ ผมเห็นทราบดีไม่ใช่หน้าที่ผม
เออ เอาตอนแรกบอกจี้ตอนแรกไม่ค่อยมี
ก็ไม่ค่อยมีครับ
เหรอ แล้วเราโอ้ฟุ
แล้วมันมีจากไหนอ่ะก็
<laughs> เออเออเออผมชอบตรงมาตรงมาใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบปุ๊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 บขึ้นมาพี่ต่อ
มันเป็นช่วงเวลา
อ๋อเหรอ
ช่วงที่เขากอบโกยก็แบบไปจนเรียกว่าตัวเลขจดไม่ทันใช่ไหมไอ้ช่วงดับช่วงที่มันไม่ดีสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะเขาก็รักษาระดับได้พอมาปั๊บเขาก็โตก็อย่างหลังสุดไงเขาก็ถึงเปลี่ยนไงเปลี่ยน
โอ้โห
ธุรกิจเปลี่ยนโอกาสมาทำเรื่องพวกนี้
อย่างอื่นอ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
<laughs> โอ้โหอ๋อมันมีช่วงรักษาระดับอย่างนี้ด้วยช่วงชะลอก็มี
ครับ ครับครับ
ช่วงพุ่งก็มีพุ่งที่จดไม่ทันเลย
ครับ ใช่
โอ้โห
ไม่พูดเนี่ยต้องพูดผมส่วนตัวไม่ได้ไป
ไม่มีเออ
ไม่ได้ไปสนใจตาแดงอะไรในธุรกิจพวกเขาเพราะธุรกิจพวกนี้
เออ
ผม สัญชาตญาณไวกว่าพวกเขา
เออเออ
แล้วโทษนะโดยอาชีพผมเคยเป็นตำรวจ
เออใช่
ผมรู้ว่าอะไรมันหมิ่นเหม่ กฎหมายมันจะมาถึงตัว
เออ
ผมก็ถอนตัวก่อนสิ
เออ
ผมจะเข้าไปอยู่ข้างในทำไมอ่ะคุณอยากทำก็ทำกันไป
เออเออ
ก็เรื่องของพวกคุณโชคดี แต่ผมไม่เคยไปมีผลประโยชน์พวกนี้นะ
อืมไอพี่ต่อ
ผมพูดได้นะพวกนี้ ผมไม่เคยไปแตะไปต้องหรือคุณจะต้องมา เห็นว่าผมรู้ว่าพวกคุณทำอะไร
เออเออเออ
ผมไม่ได้สนใจเงินพวกเขาไง
เออเออเออ
เพราะมันขณะนั้นมันก็พอมีพอๆกันแต่วันนี้คุณจะมีเยอะก็เป็นเรื่องของคุณ
มีพอๆกัน พี่ต่อแล้ว
นั้นความสุขคุณไม่ใช่ผม
โอเคแล้วตอนนั้นที่พี่ต่อทำพี่ต่อไปลงทุนแบบไหนโมเดลยังไงอะ
ผมไปทำคือในเรื่องเป็นหุ้นส่วนก็เคย
อ่าไปหุ้นส่วนโอเค
เป็นหุ้นส่วนด้วยเป็นหุ้นส่วนด้วยฮะเป็นหุ้นส่วนแล้วก็
โอเค
ผม ออกมาจากธุรกิจนั้นผมก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรผมไม่เคยไปติดค้างใคร
อ่า อ่า
ไม่มีหนี้สินไม่มีบัญชีถูกไหมมีแต่พวกเขาหมายถึงลูกค้ามีแต่ผมมีแต่รับบัญชีออกมา
อ่า โอเค
แล้วผมมาแบบเอาผมถอนตัวเมื่อไหร่ก็ได้ผมก็ออกมาแบบใสๆของผม
อ๋อถ พี่ต่อออกไปยัง
ออกมานานแล้ว
ออกเอานานยังนานยัง
ผมก็ออกมาออกเข้าออกเข้าก็แล้วแต่ช่วง
อ๋อเอาแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะครับ
เข้าสมมติเข้าสมมตินะ 5 ปีออก5 ปีออกออกมา2
ครับ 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 ครับ
ปีอะไรก็ว่ากันไปอย่างนี้เป็นจังหวะจังหวะอย่างนี้
ครับครับ ครับใช่
เข้าเหมือนหุ้นเลยนะ
<laughs> ก็ต้องเล่นแบบนั้นสิ <laughs> ถูกไหม
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นโมเดลไปฝังไม่ได้เป็นโมเดลไปฝังอย่างนี้ถูกไหมอย่างนี้
เรา เรา กับคือถ้าธุรกิจมันขาวหรือเทาๆอ่อนๆมันก็ยังพอได้
เออ
แต่มันเราไปอยู่นานแบบพวกเขาไม่ได้อ่ะ
อ๋อแสดงพวกเขาอยู่นาน
มันเข้มขึ้นมันเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะจนเดี๋ยวนี้มันดำเลย
โห
แล้วนี่
เดี๋ยวนะพี่ต่อขอนิดนึงนะ
อืม
ถ้ามันเทาอ่อน
อืม
เหมือนบัญชีม้าเลยเนอะ
อืม
เทาอ่อนเทาอ่อนเทาเข้มแล้วไปดำเนี่ยอย่างเทาอ่อนกับดำเนี่ยมัน
อืม อืม
contrast กันมากนะมันต่างกันมากเลย
ครับ
มันมีอะไรที่ต่างกันระหว่างไอ้ธุรกิจฝั่งกัมพูชาที่เทาอ่อนๆกับเข้มเข้มดำๆมันต่างกันยังไง
ไอ้เทาอ่อนเราก็ยอมรับอยู่แล้วสังคมบ้านเรามันก็เทาอ่อนอยู่
เออ
และโดยอาชีพผมตำรวจเนี่ยนะกับผู้ประกอบการมันก็เทาอ่อนอยู่แล้วนะ
เออ ตรงไปตรงมาเว้ย
ใช่ไหม แต่มัน พอมันเข้ม
เออมันเข้มยังไง
แล้วมันดำเลยพอมัน เปลี่ยนสีเป็นดำเนี่ย ต้องเลือกแล้วผมจะใช้ชีวิตแบบไหน
อื้อหือ
ผมทำไมชีวิตผ่านต้องไปเสี่ยงด้วยล่ะ
เออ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 
ผมก็ไม่เอา